ษาวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการเฉลยการบ้านของเรานะครับครั้งที่สองเนาะในข้อที่หนึ่งนะครับซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาก็ถามว่า ให้เราหาตัว force นะครับหรือแรงนะครับในเส้นเชือกแต่ละเส้นนะครับก็คือสองแรงนี้นะครับ ซึ่ง จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาในรูปแบบของ Cartesian Vector Form นะครับก็คือ ตัว เอฟ เอ กับ เอฟ บี นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า เอฟ เอ กับ เอฟ บี เนี่ยนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสูตรของมันนะครับ สามารถหาได้จาก F นะครับ เท่ากับขนาดของแรง F นะครับคูณอยู่กับ unit vector นะครับของ อแรงนั้นๆนะครับ ซึ่งนะครับซึ่ง ตัวขนาดของแรงนะครับหรือตัวที่ผมไฮไลท์สีเหลืองอยู่เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ มันคือสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะครับซึ่งเป็นแรงนั้นๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับที่ผมไฮไลท์สีเหลืองไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่เราจะต้องหาในโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือ unit vector นะครับ คือสิ่งที่เราจะต้องหานะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเจาะๆนะครับถ้าเราจะเจาะ unit vector เนี่ยนะครับหาได้จากอะไรนะครับ unit vector นะครับ หาได้จาก position vector r นะครับหรือ position vector ของ แรงใดๆนะครับหารด้วยขนาดของมันเองนะครับ ลักษณะนี้นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาให้เราหา position vector ก่อนนะครับจากนั้นก็มาหาตัวขนาดนะครับของ position vector นั้นๆนะครับแล้วก็มาหา unit vector เพื่อเอาไปแทนค่ากลับในสมการนี้นะครับ แล้วก็หาค่าแรงออกมาได้ที่ แรงในเส้นเชือกแต่ละเส้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู step แรกกันนะครับ step แรกนะครับผมจะพานักศึกษานะครับหา พิกัดจุดนะครับ ซึ่งในที่นี้เนาะมันจะมีจุดอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับก็คือจุด A จุด B จุด C แล้วก็จุด D นะครับ ซึ่งเราจะหาเจ้าพิกัดจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไฮไลท์สีเขียวไว้นะตรงนี้นะครับ สี่จุดนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมก็จะเขียนออกมาเนาะว่าจุด A นะครับมีพิกัดอะไรนะครับ ซึ่งเราจะกำกับด้วย x y z นะครับ B นะครับ ที่ผมขีดช่องว่างไว้เนี่ยนะครับก็คือรอให้เรามาตอบเนาะว่า x มีพิกัดเป็นอะไร y เป็นอะไรแล้วก็ z เป็นอะไรนะครับ ลักษณะนี้เนาะซึ่งก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็น C นะครับ แล้วก็ D dog นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพิกัดแรกกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนไปช้าๆด้วยไปพร้อมกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะให้ให้พวกเราได้ทบทวนบทเรียนไปด้วยนะครับ จุด A นะครับเราสังเกตดูนะครับพิกัดแกน x นะครับอันนี้คือพิกัดแกน x อ่ะแนวแกน x นะครับจะมาอย่างนี้ซึ่งตรงนี้จะเป็นบวกนะครับ แนวแกน y จะมาทิศทางนี้ ให้ทิศทางนี้เป็นบวกนะครับ แล้วก็แนวแกน z จะพุ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกเช่นเดียวกัน ตรงไหนที่มันสวนทางกับแนวแกนที่ผมเขียนอยู่นะครับเราจะกำหนดให้เป็นเครื่องหมายติดลบนะครับฉะนั้นพิกัดจุด A นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดศูนย์ ศูนย์ นะครับศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้นะจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดศูนย์ ศูนย์ ฉะนั้นจุด A เนี่ยมันไม่ได้เลื่อน จุดจุด A อยู่นี่นะครับมันไม่ได้เลื่อนตามแนวแกน x มาเป็นระยะไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เลื่อนตามแนวแกน y มาเป็นระยะเท่าไหร่เลยนะครับฉะนั้นเนี่ย x กับ y ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดศูนย์ ศูนย์นะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่จะมาเขียนตรงนี้ครับเป็นศูนย์แล้วก็ศูนย์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนนะครับกันลืมเนาะ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเห็นว่าพิกัดแกน z ของเราเนี่ยเป็นทิศพุ่งขึ้นแบบนี้ซึ่งเป็นบวกนะครับ เมื่อเราวัดนะครับจากพื้นราบนะครับมาจนถึงตรงนี้นะครับนักศึกษาก็จะเห็นว่า มันมีความสูงอยู่ด้วยกันสี่เมตรนะครับ นะฉะนั้นแกน z ที่พุ่งขึ้นลักษณะเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะวัดระยะนะครับแนวแกนราบตรงนี้ไปจนถึงจุด A ได้เป็นระยะสี่เมตรนั่นเอง นะฮะ เราก็จะเขียน เป็นบวกสี่เมตรนะครับ เขียนเครื่องหมายบวกก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะครับขอให้เราเข้าใจตรงกันเนาะ ต่อมานะครับจุด B นะครับพอเรารู้แล้ววิธีการอ่าน พิกัดจุดนะครับลักษณะนี้เนาะนักศึกษาก็จะมองเห็นแล้วว่าจุด B เนี่ย แกน x นะครับ x กับ y ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็ศูนย์เนาะ ส่วนแกน z นะครับส่วนแกน z นะครับแกน z นับจากพื้นราบมาจากจุด A เนี่ยนะครับถึงจุด A เนี่ยเป็นสี่เมตรนะครับ แต่ทีนี้เขาจากโจทย์เนี่ยเขาระบุเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ ฉะนั้นเราก็จะเอาสี่บวกด้วย หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเป็นเท่ากับ ห้าจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ ฉะนั้นผมก็จะมาเขียนใส่นะครับว่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ห้าจุดห้า นะครับ ต่อมานะครับจุด C นะครับจุด C จุด C เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับจุด C จุด C เนี่ยนักศึกษาก็จะเห็นว่า ในแนวแกน x นะครับ ในแนวแกน x ในแนวแกน x เนาะ แกน x นะครับ ทิศเป็นบวกมันจะพุ่งมาอย่างนี้ บวก x นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีระยะนะครับที่เล็กๆตัวนี้อันนึง แล้วก็เขียนว่า หนึ่ง เมตรเนาะ ซึ่งมันเป็นทิศทางตรงข้ามกับแนวแกนบวก x นะครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับ จุดนี้นะ มันจะมันจะต้องเขียนเป็นลบหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับ เราก็มาเขียนลบหนึ่งใส่ตรงนี้ไว้นะครับ นี่นะ ลบหนึ่งใส่ตรงนี้ไว้นะครับ ผมเขียนไว้ก่อนนะกันลืมนะครับ ต่อมานะครับ แกน y นะครับ แกน y เป็นบวกทางนี้ บวก y นะ ทีนี้ถ้าเรานับจากจุดศูนย์ศูนย์มานะครับ จุดเริ่มต้นของเราเนี่ย เราก็นับมาอย่างนี้นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่าตรงนี้มันกวาดมาเป็นระยะ สี่ เมตรนะครับ สี่ เมตร ตามแนวแกน y ดังนั้นเราก็จะมาเขียนเลขสี่นะครับ ใส่ตรงนี้เลขสี่ ก็คือเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นบวกสี่ แกน z นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่าแกน z เนี่ยมันไม่มีความสูงเกิดขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ จุด C อยู่ที่จุดพื้นเลย ไม่มีความสูงโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีเลยนะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ต่อมาจุด D นะครับ จุด D จุด D นะฮะแกน x เป็นบวกอยู่นี้เนาะ บวก x นะครับ ไอ้นี่นะครับ มันวัดมาเป็น สอง เมตรนะครับ ฉะนั้นเราก็จะใส่ สอง ตรงนี้ แกน y นะครับ แกน y เราจะเห็นว่าแกน y เป็นบวกอยู่นี้ บวก y ทีนี้จุด D เนี่ย มันนับถอยหลังออกไปอย่างนี้เนาะ ทิศทางตรงข้ามกับแกนบวก y เป็นระยะ สาม เมตรนะครับ เป็นระยะ สาม เมตรนี่นะ ดังนั้นเราจะใส่ตรงนี้เป็นลบสามเมตรนะครับ ผมใส่ก่อนนะ สอง แล้วก็ลบสามนะครับ แกน z ไม่มีความสูงก็จะเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะหาพิกัดจุดตรงนี้ได้แล้วนะครับ พิกัดจุดตรงนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ พิกัดจุดตัวนี้นะครับ จะถูกเอาไปใช้ในการหา position vector นะครับ อ่า แล้วก็นำไปสู่การหาแรงใน Cartesian vector form ต่างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู step แรกกันนะครับ step แรกนะครับ ผมจะทำการหา position vector นะครับ ของ อาร์ เอ ซี ก่อนนะครับ หา position vector ก่อนเนาะ เอางี้ดีกว่านะครับ ก็คือเรารวบไปเลยเนาะ หา unit vector นะครับ เนาะก็คือถ้าเราจะหา unit vector ได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องหา position vector ไปในตัวด้วยเนาะจากสูตรนี้นะครับ จากสูตรนี้ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมกาดาวไว้ step แรกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นดาวที่ สอง เป็น step ที่ สอง นะครับแล้วก็อันสุดท้าย unit vector เนี่ยเป็น step ที่ สาม ดาว สาม ดวงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวดวงแรกก่อนนะครับ ก็คือหาค่า position vector ทีนี้ position vector นะครับ ผมจะเขียนว่าเป็น r นะครับ อย่างนี้เนาะแล้วก็เราจะนับจากจุดเอาเส้น A เอ ซี ก่อนนะครับ เอาเส้นนี้ก่อนนะครับ เอาเส้นนี้ก่อน ดังนั้นเราจะโฟกัสที่จุด A กับจุด C นะครับ โดยที่ A นะครับ มันพุ่งไปหา C เนาะ เราจะเอา C ตั้งนะครับ ลบด้วย A นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ผมก็จะเขียน position vector ตัวนี้เป็น position vector เอ ซี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับเขียนเป็นตัวแปรก่อนแล้วกันนะครับ xc นะครับ ลบ xa นะครับ แล้วก็กำกับด้วยเวกเตอร์ i นะครับ บวกกับ yc ลบ ya นะครับ แล้วก็ห้อยด้วย j เนาะกำกับด้วย j นะครับ บวกกับ zc ลบ za นะครับ แล้วก็กำกับด้วยแกน k นะครับ หน่วยของมันนะครับ หน่วยของมันจะเป็นหน่วยเมตรนะครับ เราอาจจะใส่ปีกกาคร่อมไว้นะครับ แล้วก็กำกับหน่วยไว้ข้างหลังเนาะ ลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ที่ผมเขียนตัวแปรนี่คืออะไร ตัวแปรนี้นะครับ คือพิกัดแกน x ของจุด C นะครับ อันนี้คือพิกัดแกน x ของจุด A นะครับ อันนี้แกน y อ่ะ พิกัดแกน y นะครับ พิกัดจุด y ของจุด C กับจุด A นะครับ แล้วก็พิกัด z ของจุด C พิกัด z ของจุด A นะครับ โอเคเนาะ จากนั้นนะครับผมก็จะแทนค่านะครับ ที่เราหามานะครับ ตัวอย่างเช่น xc นะครับ xc ตัวนี้คืออย่างนี้เนาะ อันนี้คือแกน x แกน y แกน z นะครับ แบบนี้ x y z นะครับ ฉะนั้น xc ก็คือตัวนี้ลบหนึ่งนี่นะครับ เอาเป็นเอามาเป็นตัวตั้งตรงนี้ จากนั้นนะครับ ลบนะครับ ลบด้วย xa xa คืออะไร xa ก็คือตัวศูนย์นะครับอ่ะฉะนั้นผมก็จะเริ่มแทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ xc ก็คือลบหนึ่งนะครับ ลบด้วยศูนย์กำกับด้วย i นะครับ บวกกับ yc ก็คือสี่ลบศูนย์ j นะฮะ บวกกับ zc ก็คือศูนย์ลบ สี่ เค นะฮะ แล้วก็ใส่หน่วยด้วยนะครับ นักศึกษาใส่หน่วยกำกับไว้ตลอดนะครับ กันลืมเนาะ จากนั้นนะครับ ผมก็บวกลบเลขนะครับ ก็คือ บวกลบเลขในวงเล็บนี้นะครับ ก็จะได้เป็น ลบ หนึ่ง ไอ บวก สี่ เจ นะครับ แล้วก็ลบ สี่ เค นะฮะ ใส่หน่วยเป็นเมตรนะครับ อันนี้ก็คือ position vector นะครับของ เอ ซี นะครับ หรือ อาร์ เอ ซี นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะครับ เราจะหา unit vector ได้เนี่ย เราจะต้องหาขนาดของมันด้วยนะครับ ซึ่งขนาดนะครับ หาได้จาก square root นะครับ เราก็จับไอ้นี่เลยนะครับ จับตัวนี้มายกกำลังสองเนาะ จับตัวนี้มายกกำลังสอง จับตัวนี้มายกกำลังสอง แล้วก็ถอด root นะครับ ก็คือบวกกันถอด root นะครับ แบบนี้ เนาะ ฉะนั้น ก็จะได้ว่า ลบหนึ่งกำลังสอง บวกกับ สี่กำลังสอง บวกกับลบ สี่กำลังสอง อ่ะ ทีนี้นักศึกษาก็ถอดกดเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็ถอด square root ออกมาเนาะ จะได้เป็น ห้าจุดเจ็ด สี่ห้า เมตรนะครับ อ่ะ ลองนักศึกษาลองทบทวนนะครับ แล้วก็กดที่เลขทวนให้ผมด้วยเนาะ เผื่อผมกดผิดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาหา unit vector กันนะครับ จากนะครับ unit vector เอ ซี นะครับ เท่ากับ อาร์ เอ ซี ส่วนด้วยขนาดของ อาร์ เอ ซี นะครับ ก็จะได้ว่า นักศึกษาก็เอาตัวนี้ครับ มาแทนค่าในนี้ แล้วก็ อ่าไม่ใช่สิ ตัวนี้ที่เราหามาเด็ดเบ็ดเสร็จเนี่ย เอามาแทนค่าข้างล่างนะครับ ก็จะได้เป็น ลบหนึ่ง i นะครับ ลบหนึ่ง i บวก สี่ เจ นะครับ แล้วก็ลบ สี่ เค ซึ่งมันจะหารด้วย ห้าจุดเจ็ด สี่ห้า นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นักศึกษาก็กดที่เลขนะครับ นักศึกษาก็จะได้ว่า unit vector ของ เอ ซี นะครับ มีค่าเท่ากับ ลบ ศูนย์จุด หนึ่งเจ็ด สี่ นะครับ หนึ่ง ไอ บวกกับ ศูนย์จุดหกเก้าหกสาม J นะฮะ แล้วก็ลบด้วย ศูนย์จุดหกเก้าหกสาม K นะครับ ตรงนี้จะไม่มีหน่วยเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นเมตรกับเมตรมันตัดกันเนาะ เป็น เป็นหนึ่ง เป็น unit นะครับ เป็นหนึ่งหน่วยนะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ นักศึกษาก็ได้ unit vector ตัวนี้แล้วนะ นักศึกษาก็สามารถที่จะเอา unit vector ตัวนี้มาหาแรงนะครับ ก็คือตัว force vector ของ เอฟ เอ ซี ได้นะครับ หรือนักศึกษาจะเก็บไปหาตอนสุดท้ายก็ได้เนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มอันนี้มานิดนึงนะครับ เราก็ทำ step เดิมเนาะ ทำ step เดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะหาของแรงตรงนี้ครับ บี ดี นะครับ บี ดี ก็คือ B อยู่นี่ D อยู่นี่เนาะ อ่ะตะกี้เราได้ไอ้นี่แล้วนะครับ เราได้ไอ้นี่ละ ตอนนี้เราจะหาไอ้นี้นะครับ อีกอันหนึ่งเนาะ อ่า ดังนั้นผมก็จะหานะครับ unit vector เหมือนเดิม อ่ะตะกี้นี่ของ เอ ซี นะครับ อันนี้ผมจะหาของ บี ดี โอเคนะครับ ทีนี้ดังนั้นเราก็จะหาเหมือนเดิมครับ position vector ของ B ไป D นะครับ มีค่าเท่ากับ ผมลืมตัวเลขนะครับ ผมก็จะไปก๊อปไปก๊อปไอ้นี่มาสักแป๊บหนึ่งอ่าโน้ตไว้นะครับ เอาเฉพาะ บี ดี ก็ได้นะอ่ะแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นผมเขียนเลยนะครับ เอา D ตั้งลบด้วย B เนาะ ก็จะเป็นสองลบศูนย์ i นะครับ บวกกับลบสามลบศูนย์ j นะครับ แล้วก็บวกกับศูนย์ลบห้าจุดห้า k หน่วยเป็นเมตรนะครับ ใส่ด้วย ดังนั้น อาร์ บี ดี นะครับ ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ สอง ไอ ลบ สาม เจ แล้วก็ลบ ห้าจุดห้า เค นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หาขนาดของ อาร์ บี ดี นะฮะ มีค่าเท่ากับ square root สองกำลังสองบวกด้วยลบสามกำลังสองบวกด้วยลบ ห้าจุดห้า ยกกำลังสอง ทีนี้เราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ ทีนี้ผมกดเครื่องเลขออกมาเนี่ยผมได้ หกจุดห้าเจ็ดหก เมตร ดังนั้นนะครับ ดังนั้นผมก็จะเอาค่านี้นะครับมาหา unit vector ของ บี ดี นะครับ มีค่าเป็น position vector บี ดี หารด้วยขนาดของมันเองนะครับ ก็จะได้ว่าเป็น สอง ไอ ส่วน หกจุดห้าเจ็ดหก ลบ สาม เจ หาร หกจุดห้าเจ็ดหก ลบ ห้าจุดห้า เค หาร หกจุดห้าเจ็ดหก นะครับ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขมานะครับ ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์สี่หนึ่ง ไอ ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าหกสอง เจ ลบ ศูนย์จุดแปดสามหกสาม เค นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้จากที่เราทราบนะครับ จากที่เราทราบ อ่ะ เดี๋ยวผมไฮไลท์ก่อน สิ่งที่เราจะใช้เนาะ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะ กับตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม copy มาเนาะ เราจะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่ะ จะได้แบบนี้เนาะ ดังนั้น สเต็ปสุดท้ายเนาะ โจทย์ต้องการหา force vector นะครับ โจทย์ต้องการหา force vector ซึ่งเป็นแรง F A นะครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้นะครับ ก็จะหาได้จากขนาดของแรงนะครับ คูณอยู่กับ unit vector จาก A ไป C นะครับ อ่า ทีนี้โจทย์กำหนดอะไร โจทย์เขาบอกอะไรมานะครับ โจทย์เขาบอกเจ้านี่มา เอฟ เอ เนี่ยมีค่าเป็น สองร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ และโจทย์ก็บอกว่า เอฟ บี มีค่าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตัน ดังนั้นเดี๋ยวผมมาโน้ตไว้ตรงนี้นะ โน้ตนะครับ โจทย์กำหนด เอฟ เอ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน เอฟ บี เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเนาะ ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะได้เป็น ผมเขียนข้างล่างแล้วกันนะครับ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ คูณอยู่กับ unit vector เอ ซี ก็คือยกยวงเนี่ยครับมา ยกยวงเนี่ยมาแทนค่านี้นะครับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง ไอ บวก ศูนย์จุดหกเก้าหกสาม J ลบ ศูนย์จุดหกเก้าหกสาม K นะครับ ดังนั้นนะครับ เราคูณกระจายเนาะ ก็กดเครื่องเลขนะครับ คูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายสามพจน์นี้นะครับ นักศึกษาก็จะได้ว่า มันก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ สี่สิบสามจุดห้าสอง นะครับ I บวกกับ หนึ่งเจ็ดสี่จุดศูนย์แปด J ลบกับ หนึ่งเจ็ดสี่จุดศูนย์แปด K หน่วยเป็นเม หน่วยเป็นนิวตันนะครับ หน่วยเป็นนิวตันก็ใส่หน่วยด้วยนะครับ อันนี้คือคำตอบข้อที่หนึ่ง อ่ะ อีกคำตอบหนึ่งนะครับ เขาถามหาแรง เอฟ บี ด้วยนะครับ ก็คือก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ บี ขนาดของ เอฟ บี เนาะ คูณอยู่กับ unit vector บี ดี นะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งเจ็ดห้า เนาะ ก็คือโจทย์กำหนดมานะครับ ว่าเป็น หนึ่งเจ็ดห้า เอามาแทนค่าใส่นี้ ส่วน บี ดี บี ดี อยู่ข้างบนนี้นะครับ นักศึกษาก็ยกทั้งดุ้นเนี่ยลงมาแทนค่ากลับนะครับ นี่นะ บี ดี อยู่นี่นะครับ เอามาแทนค่าใส่ในนี้ แล้วก็อันนี้โจทย์กำหนดก็มาแทนค่าใส่ในนี้ นักศึกษาก็คูณกระจายกันนะครับ อืม ผม copy เลยแล้วกันนะครับ copy เลย นะครับ นักศึกษาก็คูณกระจายเนาะ ทีนี้ผมก็จะได้ว่า เอฟ บี เนี่ยนะครับ มีค่าเป็น ห้าสิบสามจุดสองสอง ไอ แล้วก็ลบกับ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม เจ ลบ หนึ่งสี่หกจุดสามหก เค หน่วยเป็นนิวตันนะครับ หน่วยเป็นนิวตัน นี่คือคำตอบข้อที่สอง โอเคนะครับ เราก็จะได้ว่า สองคำตอบนี้นะครับ คือคำตอบที่โจทย์เขาถามหานะครับ ผมจะไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้นะครับ อันนี้คือคำตอบของข้อแรกนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ นักศึกษาก็ follow ตามสเต็ปที่ผมสอนเนาะ ก็คือผมสรุปให้เนาะ นักศึกษาจะต้องมองภาพให้ออกนะครับ หาพิกัดจุดต่างๆให้ได้นะครับ ก็คือตัวนี้หาพิกัดจุดให้ได้ จากนั้นนักศึกษาก็นำพิกัดจุดที่เราหามานี่แหละนะครับ เอามาหา unit vector นะ หา unit vector ตามสูตรที่ผมเขียนให้เบื้องต้นตามนี้นะครับ เมื่อได้ position vector ตามสูตรนี้เนาะ นักศึกษาก็เอา position vector มาหาขนาดของมัน แล้วนำทั้งสองอันนี้นะครับ มาแทนค่าในสูตรของ unit vector นะครับ เราถึงจะได้ unit vector ออกมานะครับ แล้วเอา unit vector ที่ได้เนี่ย ไปแทนค่าในสูตรหาแรงนะครับ เนาะ ในรูปของ Cartesian vector นะครับ ก็คือขนาดของแรงนะครับ ที่โจทย์กำหนดมาคูณกับ unit vector นะครับ เราก็จะได้คำตอบตามนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นวิธีโดยสรุปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพานักศึกษาทำแบบฝึกหัด หรือตัวเฉลยการบ้านข้อที่สองที่ผมได้มอบหมายนะครับ ดังนั้น